สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 27 กันยายน 2567 นะครับดาวโจนส์ VIP วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งนะของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> รีบไหมอาจารย์รีบไหม <laughs> พูดจนเหนื่อยเลยประมาณนี้นะครับอ้าวเราก็มาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างเตรียมกระดาษปากกาดินสอมาจดได้เลย901นะครับเน้นที่9กับ0นะครับดอกหนึ่งนะครับ93 94 95 96 97นะครับเอาห้อย คนยังเฝ้าอยู่ไฟใส่ระบาดเลย <laughs> 93 94 95 96 97นะครับ 03 04 05 06 07นะครับแบบนี้นะครับขอเลือกที่9แล้วกันเนาะครับขอเลือกที่9ส่วน อันนี้ขอเลือกที่ตรงนี้นะครับ3 4 5นะครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะครับดาวโจนส์ VIP ออกเที่ยงคืนครึ่งทุกวันทุกวันไม่มีวันหยุดเลยแหละประมาณนี้นะครับ เอา9เป็นหลักนะ ใครไม่ชอบ9ก็เอา0เอา1ก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบ0เอากับ1ด้วยไม่ชอบสักตัวก็มาเอาที่ข้างล่างเนี่ยแถวๆเนี้ย3 4 5 6นะครับประมาณนี้ครับ ครับส่วนชอบไปจัดนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีในทางวันนี้ครับ ครับโอเคเนาะดูไม่ทันก็เอามือแตะวิดีโอพักไว้แล้วก็ดูอีกรอบ ก็ได้2 รอบก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ